สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถนะคะกระบะนะคะแคปอีกคันนะคะ เอามาให้ชมกันนะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ลูกค้า เป็นตัว Toyota Revo สองจุดแปด ตัว G นะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Cab Prerunner เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถกู้ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตนะคะ อันนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ บอกเลยนะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ รถ maintenance ศูนย์ตลอดระยะการใช้งานนะคะ ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะปตีฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปตีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตรีวิวนะคะ รถเข้ามาให้ชมกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พี พี เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวก็พาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถคันนี้กันเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหน้าของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ของโฉมนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขาก็ยังได้เป็นตัว Multi Reflector อยู่นะคะ เป็นชุดโคมไฟสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกงานะคะ โคมไฟนะคะ ไม่มีรอยร้าวรอยแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ตัวโฉมนี้จะได้เป็นตัวเส้นโครเมียมสามเส้นนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ โตโยต้าอยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ตัวโคมไฟตัดหมอกนะคะ ไม่มีรอยแตกงาเหมือนกันนะคะ สภาพสวยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ รถไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ รถที่นี่นะคะ มีเล่มทุกคันนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นะท่านใดที่ซื้อไปแล้วก็จะได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะหนึ่งทอผู้เท่าวอแหวนสามสามสี่เก้าคันนี้เลยนะคะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพไปเลยนะคะ ในส่วนของยางกับแม็กกันบ้างนะคะ ในส่วนของยางกับแม็กเรามาชมกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นแม็กเดิมนะคะ เป็นตัวแม็กอันดรอยจากโรงงานนะคะ สภาพแม็กไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เนี่ย ไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ แม็กสวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ จะได้ยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กนะคะ ตัวโครงสร้างแซสซีนะคะ ในส่วนของตัว ซุ้มล้อด้านหน้านะคะ โช้คเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน อันนี้คือส่วนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของฝั่ง ล้อทางนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งล้อของ ด้านนี้นะคะ คู่หน้านะคะ สภาพแม็กทั้งคู่หน้านะคะ สวยนะคะ ไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ ยางนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวโช้คนะคะ โครงสร้างซุ้มล้อตัว ซุ้มล้อไม่มีการตัดต่อดัดแปลงไม่มีคราบสนิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ฐานรองจะเป็นตัวพลาสติกสีดำนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมืดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้ฟิล์มขนาด หกสิบ เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ ได้มาจากโรงงานก็จะเป็นตัว บันไดนะคะ เป็นบันไดจากโรงงานนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของด้านท้ายในตัวกระบะนะคะ อันนี้รอบเดิมๆ สภาพสีนะคะ ไม่ได้เก็บงานนะคะ สีเดิมนะคะ สวยๆนะคะ รถพร้อมใช้งาน อันนี้คือรถล้างแล้วเรียบร้อย ปรับสภาพแล้วนะคะ อ่ะ ในส่วนของด้านหลังยางกับแม็กนะคะ คือบอกเลยว่าสภาพแม็กนะคะ ทั้ง รอบคันนี้คือสวย ไม่มีรอย ไม่มี รอยกินฟุตบาทนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ ตัวโครงสร้างด้านหลังตัวเซตสี่นะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่มีการตัดต่อนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายกันต่อ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวโคมไฟท้ายนะคะเนี่ยค่ะ เป็น multi reflector เช่นกัน ตัวโคมไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกงาเหมือนกันนะคะ สภาพสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัว ฝาท้ายนะคะ สติกเกอร์โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัว กล้องถอยหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวกันชนนะคะ เป็นกันชนเดิมนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของกระบะกันบ้างนะคะ ในส่วนของกระบะตัวนี้ก็เป็นแม็กไลเนอร์มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของ รอบๆรายละเอียดตัวรถด้านหลังกันนะคะ แม็กนะคะ ต่อในส่วนของเซสซีนะคะ สภาพให้ดูเลยนะคะพร้อม ใช้งานสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันค่ะ ในส่วนภายในของคันนี้กันนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวแผงประตูกันนะคะ ตัวนี้นะคะควบคุมไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกนะคะเป็นออโต้นะคะ เป็นไฟฟ้าจะได้ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ center lock ปรับกระจกมองข้างเป็นออโต้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนถัดมาในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ อันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลหน้านะคะเนี่ยค่ะสภาพคอนโซลหน้านะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีการแกะการแงะการไขนะคะ เดิมๆทั้งนั้นนะคะ สภาพรถเดิมนะคะ ส่วนจอเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอทัชสกรีนเป็นตัว Android นะคะ ระบบสัมผัสนะคะ ขนาดหน้าจอ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ แอร์เป็น แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สี ครีม นะคะ สภาพเบาะนะคะ ยังไม่มีขาดนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆไม่มียุบนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะเราเปิดแคปออกมานะคะ ในส่วนของด้านหลังก็หุ้มด้วยหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ นะคะสภาพ ภายในห้องโดยสารนะคะโครงหลังคาพรมหลังคาข้างบนนะคะโครงสร้างพรมหลังคาข้างบนไม่มีรอยเจิมนะคะ สภาพสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มี คราบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เรามาต่อภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสภาพภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ตัวเครื่องไม่มีรอยซึม ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวห้องเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวก็แผนกล้องให้ดูเลยนะคะนะว่าภายในสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง แต่การันตีเลยนะคะว่าแห้งสนิทนะคะ อันนี้คราบเยิ้มหรือว่ารอยรั่วรอยรั่วรอยซึมนะคะ ของน้ำมันไม่มีเลยนะคะ ในจุดต่างๆของตัวเครื่องนะคะ เครื่องวางตำแหน่งเดิมจุดเดิมอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวฝาครอบเครื่องยังไม่เคยไขเลยนะคะน็อตนะคะ ในส่วนต่างๆ ภายในห้องเครื่องก็ยังไม่เคยขันนะคะ ไม่เคยขยับนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจุด mark แต้มสีต่างๆนะคะ ที่ อ่า มาจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะเนี่ยค่ะ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะ นะเราดูให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านะคะมอกนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะนะคะ เป็นคานเดิมคานแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตนะคะยังไม่มีการขยับนะคะ รอย mark รอยเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะ ในจุดต่างๆของตัวคานนะคะน็อตเดิมจุดเดิมนะคะ ไม่เคยขันนะคะนะรอยแต้มจากโรงงานนะคะนะคะ ในส่วนของคานนะคะเดิมๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารถของเรานะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของตัว ฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมนะคะ ไม่เคยขันนะคะนะคะ เดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ มาจากโรงงานก็จะมีตัวนะคะ ตัวโลโก้นะคะ Toyota นะคะ ประทับลงที่ฝากระโปรงเลยนะคะนะคะ ในจุด mark รอยเม็ดอาร์ตรอย mark ที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ รอยต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวพุกนะคะยังไม่มีการขยับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Revo สองจุดแปด ตัว G นะคะ เป็น Prerunner นะคะ เป็นแคปนะคะ ได้เป็นตัวเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ รถ เครื่อง สองจุดแปด อยู่นะคะ ไว้บรรทุกไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อ่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามา กับแพตตี้ได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะนะ โอนจองล็อกรถได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ ยินดี แนะนำการออกรถให้นะคะค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้พาชมรอบๆตัวรถภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ หรือจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ วันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ